สวัสดีครับน้องๆวันนี้พี่จะมารีวิวโอ้โหมาดู ทุกคนคิดว่ารีวิวอะไรผลจิ้งจอกกับเผ่ามนุษย์นั่นเองโอ้ยแม่งยังโหดนะครับและยังเท่นะครับแล้วก็เหมือนนารูโตะเป๊ะเลยทุกคนนะครับซึ่งไม่มีช่องไหนรีวิวเลยน้องๆมีแต่ช่องพี่ช่องแรกเลยนะครับที่กล้าทำเผ่ามนุษย์กับคิซึเนะเนี่ยนะครับก็ไม่รู้ว่ามันโหดกันหรือไม่โหดนะทุกคนนะเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูนะโอ้โหดูท่ามันวิ่งดิ โอ้อย่างเท่อย่างกระจิ้งจอกดู ทำไมไม่มีใครเล่นก็ไม่รู้มีแต่พี่คนเดียวนี่แหละนะครับพี่ที่เป็นบ้าคนเดียวนะฮะสังเกตดูน้องๆโอ้โห แปลงร่างมันถ้าเราสังเกตดีๆนะครับจะไม่มีใครรู้นะครับว่าเราเปิดเผ่านะทุกคนนะครับเพราะมันจะไม่มีออร่าเวลาที่เราแปลงร่างจิ้งจอกนะทุกคนนะควรดู damage ที่ควรนะครับสังเกตดูนะครับเฟืองฟ้าของเราจะไม่ค่อยได้ทำงานนะถ้าเราข่วนศัตรูนะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันบางทีเขาตีก็อาจจะขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่าพี่ก็เอาเฟืองแดงไว้ด้านซ้ายนะครับแล้วก็เฟือง น้ำเงินไว้ด้านขวานะครับหรือเราจะเอาแดง2อันก็ได้ครับแต่ว่าแดง2อันเนี่ยนะครับมันจะเป็นการ dash ไกลมากกว่านะครับแต่พี่ก็ไม่ได้หวังว่าจะ dash ไกลเลยขนาดนั้นนะครับพี่ก็กะเอา damage ด้วยนั่นเองนะครับเพื่อจะให้มันมีความรุนแรงนะครับพี่ก็เลยเอาเฟือง สีน้ำเงินไว้อยู่ด้านขวานะครับแล้วก็ใช้เฟืองแดงไว้อยู่ด้านซ้ายนั่นเองนะครับ ไปดูกันต่อเลยแล้วเราก็มาลอง damage กันทุกคนนะครับ skill Z ของเรานะครับดู damage เลยโอ้โห 6,000 นะฮะ ตีมอนเกือบตายนั่นเองนะครับแล้วมาต่อด้วย skill X ของเรานั่นเองโอ้โห 4,690 ครับโอ้โหอย่างเท่เลยน้องๆนะฮะเคล็ดลับนะครับเผ่ามนุษย์ไม่ได้มีแค่นั้นน้องๆจะเห็นเกจสีแดงๆใช่ไหมครับ3ขีดนั่นเองนะครับมันสามารถ warp ไปชาร์จพลังได้ด้วย warp ไปปุ๊บแล้วกด Z ค้างแล้ว X ว่า X ค้างหรือ C ค้างก็ได้ทุกคนนะครับเพื่อปล่อยพลังนะทุกคนนะเนี่ยอย่างเนี้ยมันก็จะเห็นว่าเราผมนะ warp ไปแล้วกด skill Z หรือ X C ก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆที่อยากจะใช้เลยนั่นเองนะครับเนี่ยดูได้ดูนะเดี๋ยวพี่จะ warp ให้ดูพอกด warp ปุ๊บเนี่ยมันจะหายตัวสักพักหนึ่งครับคือศัตรูเนี่ยเขาไม่เห็นเรานะแล้วก็ใส่ skill ใส่เราไม่ได้ด้วยทุกคนนะฮะแล้วก็ชาร์จแล้วก็ Z ใส่เลยนะครับมันก็จะเราก็สามารถต่อ combo ได้นั่นเองนะครับนี่คือตัวอย่างประมาณนี้น้องๆโอ้ยังโหดเลยและก็ดีน้องๆก็รู้อยู่ว่าศัตรูไม่รู้ว่าเราใช้เผ่าทุกคนเพราะมันไม่มีเอฟเฟกต์เผ่าแดงนะครับแต่ถ้าเกิดเรากลับไปเป็นร่างมนุษย์นะครับเขาก็จะเห็นว่าเราใช้เผ่าอยู่นั่นเองนะครับเขาก็จะมีความกลัวมีความหลบๆหลีกๆอยู่นั่นเองนะครับแต่ถ้าเราใช้ร่างจิ้งจอกนะครับมันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันน้องๆว่าพี่จะโชว์ combo ได้โหดขนาดไหนครับเดี๋ยวเราไปดูพี่ PVP กันดีกว่านะครับจะโชว์ combo ได้โหดขนาดไหนนะครับแต่พี่จะไม่ใช้หมัดใช้ดาบใช้กีตาร์เลยนะทุกคนพี่จะใช้แค่จิ้งจอกคึสึเนะนะครับแล้วก็เผ่ามนุษย์เท่านั้นเองนะครับมาดูกันใช้แค่นี้จะโหดแค่ไหนนั่นเองนะครับไปดูกันครับ
เราว่ามาที่โลกสองนะน้องๆนะเราก็จะเป่าดิเอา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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยครับ
โอ้โห
Few moments later.
โปบ้าเอ้ยพี่น่าจะใส่
A few moments later.
skill ใส่มันในเวน เฮ้ยเห็นแวบๆว่ะเห็นแวบๆแบบบิ๊กมัม บิ๊กมัมนี่เปิดก่อนได้ปูดเอาดิมาดิ มาดินะ เฮ้ยเอาเรื่อง combo โอ้กดผิดไอ้ห่าเอ้ยเจอกีตาร์มันที่กีตาร์มันโคตรแรงมันอัพกีตาร์แน่นอนเนี่ย โอ้ครึ่งหลอดไอ้เวน ใจเย็นหนูใจเย็นใจเย็นใจเย็นขอแปลงร่างก่อนโอ้โหมันเอาจริงจังวะโอ้โหโอ้โหมันกดบัตรก๊อตใส่เลยอ่ะโอ้โหอะไรมึงแค้นเหรอเด็กขี้แค้นเหรอมาดิมาดิจริงก็ตามมาดิโธ่ไม่กล้าเวนขอแปลงร่างก่อนแล้วกันนะ แปลงร่างมาดิคิสนะนะครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ใช้เผ่านะน้องๆนะมาดิอยู่ไหนมา เปิดก่อนได้ปูดไปเลยมาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่วอนไอ้นี่วอนจะแช่แข็งนะเราเนี่ยจะแอบแช่แข็งแล้ว combo เราเนี่ยมันวอนมาลุมเลยเหรอพวกเองลุมเลยเหรอน้องๆมันสู้กันอยู่มันสู้กันอยู่ผมจะไปแจมแม่งเลยนะโอ้โหไม่โดนนะ skill ว่าวไปหนึ่งดอก มาดิ สี่ไปดิโอ้โหไม่โดนอีกครับโอ้โหไอ้นี่วอนอีกแล้วไอ้นี่วอนไอ้นี่วอนไอ้นี่วอนเอาเรื่องว่ะเฮ้ย มึงมานี่ดิมึงมานี่สิ ไม่โดนวืดอีกแล้วน้องๆโอ้โหผมต้องฝึกอีกแล้วโอ้มันจะแช่แข็งผมดีนะกดผิดนะกดผิดชีวิตเปลี่ยนนะแต่นี่กดผิดชีวิตช่วยชีวิตนั่นเอง มาดิมาดิ มาดิมาหนึ่งกูว่าเอามาดิเจอจิ้งจอกเก้าหางมาดิ10 หางเฮ้ยโอ้โหมันเข้าไปน้องๆเอ้ยไอ้ขี้กากเอ้ยไอ้ไก่ มาเราเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอบิ๊กมัมแล้วมันสู้กันแล้วโอ้โหเปิดเผาด้วยโอ้โหเผากูเนี่ย มีไหนวะเนี่ยโอ้ เขามันเปิดเผากูไปเรายังมีเผาเว้ย เอ้ยมาดิไล่ค่ายนี่ก่อนเป็นตัวเติร์ดเหรอมึงชอบรูมบ่ไอ้นี่เหรอไอ้นี่ชอบแจมไล่ค่ายแม่งตัวแจมกันเลยเดี๋ยวเราค่อยเก็บบิ๊กมัมมาเดี๋ยวอุ้ยเฮ้ยใจเย็นไอ้น้องใจเย็นใจเย็นกูหยอกมึงเล่นไอ้สัตว์โอ้มาดิมาดิเอาจริงแล้วตอนนี้เอาจริงแล้วมา ไอ้โดนไปหนึ่งดอกกู3,000แรงนั่นเนี่ยอ๋อ มัน6,000 6,600โอ้โหมึงจะโหดเลยเฮ้ยแม่งบิงว่ะไปไหนไอ้เนี่ยโอ้โหมึงไปไหน หนีได้เหรอหนีได้เหรอยิงอย่างเดียวยิงอยู่ดิโอ้โหโคตรโหดคือชนะทุกคนโคตรโหดเลยนะฮะเอาหนีไปไหนมึงจะไวขนาดไหน ชะแวบชะแวบชะแวบดูดิดูดิ ไอ้คอมโดตายไปดิตายไปดิโอ้โหกากเกินเดี๋ยวพี่โหดเองวะเนี่ย มาใกล้จะได้ไปเปิดเผาแล้วน้องๆมามันอยู่ไหนวะเฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่ เฮ้ยเฮ้ยมันยืนทำไมมันยืนทำไมเนี่ยมันยืนทำไมเนี่ย มันจะหนีไปไหนเนี่ยเอ้ามันยืนมันค้างเหรอมันค้างเหรอเสร็จ1คิวไปดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีใครมาเจียมมีใครมาเติร์ดอ้าวลุมเฉยกูแปลงร่างเลยได้เวลาเปิดเผาแล้วน้องมาดิกูเปิดเผาแล้วตอนนี้นะครับแต่กูยังไม่แปลงร่างไอ้เหี้ยเฮ้ยยังแปลงร่างไม่ได้เดี๋ยวหาวันแป๊บนึงหาวันตีตีตีเอาแปลงร่างเอาละจิ้งจอกมาแล้วมึงมาอยู่ไหนมึงอยู่ไหน วอนตายซะแล้วมานี่มันไม่เห็นน้องๆมันไม่เห็นพี่เปิดเผ่าได้เนี่ยมันแปลงร่างไปอย่างเงี้ยมันก็เลยอาจจะไม่กลัวแต่มันน่าจะเห็นนะไอตัวนี้แกมันน่าจะเห็นพี่เปิดเผ่าเลยวิ่งหนีพี่แต่คนอื่นไม่เห็นนะมึงจะไปไหนไหนพี่เสือกเหรอมึงอ่ะฮะพี่เสือกเหรอโอ้โหแม่ง skill ไม่โดนสักทีเลยกูมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมาดิมาดิมาดินี่เอากูตายโดนแช่แข็ง ไอ้เหี้ยแช่แข็งแล้วหนีให้ combo ต่อไอ้กากเอ้ยมา skill combo มาดิ ควรกูควรกูควรเอาหายหายอ่ะกู warp ได้เอาดิกู warp ได้เอาดิกู warp ได้เอาดิกูมี blink ไล่ฆ่าเอาดิมึงจะไวขนาดไหนเอากูควร กูควรกูไม่โดนควรควรควรตายเหี้ยโอ้โหโคตรโหดเลยน้องตีเดียวตาย โอ้คิซึเนะนะครับบวกเผ่ามนุษย์นะครับตีทีเดียวตายโคตรโหดเลยมึงเอ้ยเอามาดินะโดนไป5,000เฮ้ยเดี๋ยวบิ๊กมัมบิ๊กมัมว่าไง เอาดิเผ่าเอาดิเผ่ากุลกับเผ่ามนุษย์มาดิ vs กันเลยมึงกับกูเนี่ยมาเอาดิเอาดิตามกูมาไม่ตามอีกเอาเฮ้ยอุ้ยเฮ้ย stun ไม่ตายเกือบตายโอ้โห ดิ้นเลยกู มึงโดดขึ้นมาทำไมมึงโดดขึ้นมาทำไมกูล่อมึงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยล่อซื้อมึงรู้จักไหม ล่อซื้อมึงตามมาเลยมึงตามมาเลยตามมากูจะล่อซื้อ skill ใส่มึงอีกอ่ะโอ้โหมันฉลาดเว้ยดีกีตาร์ใส่มันฉลาดตีเอาดิมาวัดกันเลยมึงวัดกันเลยมาดิเผากูก็เผาเหมือนกันแหละมึงไม่รู้เฉยว่ากูเปิดเผามาดิทีเดียวหายนะหายนะจ๊ะหายนะหายนะหายนะทีเดียวหายนะเอาดิ เลือดเต็มโอ้โหแม่งไม่โดนถ้าโดนตายทุกคนมันแต่มันไม่โดนในปัญหาเราต้องเล็งดีๆเอาไปไหนละ มาดิ เอามาดิกูเร็วอะมาดิ เอา เฮ้ยเจอใครเสือกมาน้ำแข็งเสือกไว้ชาร์จพุ่งใส่ไม่โดน โอ้โดนกีตาร์กูกัดเลยกูกัดเลยตัวนี้กัดผ่ากีตาร์ไปเลย เผามันหมดแล้วทุกคนเผาหมดแล้วมันไม่แรงละ ไล่ข้ามเลยบิ๊กมัมตัวเนี้ย เฮ้ยไอ้นี่ขี้เสือกว่ะมึงมานี่ดิมึงมานี่ดิไอ้น้ำแข็งมึงเอาอีกแล้วนะอยากตายซ้ำสองไอ้ดิโดนไปดิ3,700โอ้โห3,700ตีน้องๆจะแรงไปไหน ตีคนนะเนี่ยแต่เผายังไม่มานะถ้าเกิดเผามานี่โอ้โหน่าจะ6,000นู่นละมั้งนะ เฮ้ยเข้าไปไหนโดนไปดี3,000บิ๊กมัมมามึงกับกู1-1เลยมาตอนเนี้ยมา ดิเอามึงหนีทำไมหนีทำไมตอนเนี้ยอุ้ยโดนกีตาร์อีกแล้วดู มันไม่เปิดเผากีตาร์มันไม่มี damage โอ้โหเฮ้ยโอ้โหมัน combo เจอ combo โอ้โหโดนตีอีก นี่แน่กูล่อซื้อเอาดิเลือดน้อยกูสู้นะกูเปิดเผานะกูเปิดเผานะมึงเปิดเผามากูเปิดได้เหมือนกันนะวัดกันเลยเผามึงกับเผากูเนี่ย แปลงร่าง มา มึงทีนี้แหละนะแต่กูแปลงร่างเป็นจิ้งจอกไม่ได้หาเอ้ย หาตีก่อนหาตีก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง ใจเย็นใจน้องใจเย็น ชาร์จไอไป แป๊บนึง เดี๋ยวกูแปลงร่างก่อนแป๊บนึงแปลงร่างได้แล้วทีนี้แหละ เฮ้ยใครวะ ใครวะเมื่อกี้เฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวตีแป๊บนึงแปลงร่างได้แล้วทีเนี้ยมา เจอกันทีเนี้ยมึงอยู่ไหนบิ๊กมัม นี่เอาขี้เสือกไปเลย ไล่เอาขี้เสือกเลยเอาบิ๊กมัมมา เอาดิบิ๊กมัมมาดิวัดกันเลยเราอะเอาโอ้โห ผมตีเป็นหมื่นเลยทุกคนดูดิดูดิ damage โอ้โหมันแรงครับวะแต่บิ๊กมัมก็แรงนะโอ้โหมันจะวิ่งใส่ผมไม่ได้ไม่ได้หรอกเอามึงจะหนีไปไหนเลือดน้อยมึงกลัวทำไมกลัวกูทำไมกูเลือดน้อยเองมึงกลัวทำไมเอา โหเปิดเผ่ากลัว ขนาดมันไม่เห็นผมเปิดเผ่านะทุกคนมันยังกลัวผมอะ พี่เชื่อนะเอาไล่อย่างเดียวมันเปิดเผ่ามันกะจะล่อซื้อผมทุกคนแต่ว่าผมแรงโอ้โหโอ้ เฮ้ย มึงจะไปไหนจะไปไหนมึงกลัวทำไมเลือดกูเหลือนิดเดียวเฮ้ย แอบจะล่อซื้อผมจะแช่แข็งผมด้วยมาเลยกูฆ่าแบบใกล้ๆเลยมึงอะมาไล่ขวดอย่างเดียวมาตาย ปะโถ ก็นึกว่าจะเก่งนึกว่าจะแน่เซิร์ฟนี้พี่คุมน้องๆเป็นไงตึงไหมครับ ผลคิสเนะนะครับบวกเผ่ามนุษย์โอ้โหโคตรตึงครับไม่มีใครสู้ได้ในปัตตภีนี้แล้วน้องๆเอ้ยลองมาเล่นดูพี่คนแรกเลยครับที่รีวิวนะครับเผ่ามนุษย์คิสเนะนะครับแม่งโคตรโหดโคตรตึงและเล่นง่ายด้วยไม่ต้องใช้แม่งหมัดกีตาร์ดาบไม่ต้องใช้แล้วน้องๆมันจะได้เล่นง่ายขึ้นนะใช้แม่งแค่นี้พอนั่นเองนะครับและแล้วนะครับก็จบคลิปนี้ดีกว่าทุกคนนะเพราะไม่มีใครสู้กับพี่แล้วน้องเพราะพี่มันตึงๆเลยนะครับกับนะครับช่องจอยบอยให้ดีฝากติดตามด้วยน้องอยากให้พี่รีวิวอะไรนะครับบอกมานะครับน้องๆ